นิทานเรื่อง มังกรน้อยที่ขอให้เด็กชายช่วยซ่อมปีกที่แตกหักของมัน ตอนที่1เสียงร้องจากปลายหุบเขา ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ระหว่างภูเขาสูงกับทุ่งหญ้ากว้าง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า ลมเหนือ เขาเป็นเด็กที่ไม่ค่อยพูดมาก ชอบใช้เวลานั่งมองท้องฟ้า ดูนกบิน และฟังเสียงลมพัดผ่านต้นไม้มากกว่าการวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ลมเหนือมักถูกคนในหมู่บ้านบอกว่า เด็กคนนี้ชอบเพ้อฝัน เอาแต่เงยหน้ามองฟ้าจะได้อะไรขึ้นมา แต่ไม่มีใครรู้ว่า ในใจของลมเหนือมีฝันเล็กๆซ่อนอยู่ เขาอยากบินได้ ไม่ใช่บินเพื่อหนีโลก ไม่ใช่บินเพื่อหนีปัญหา แต่บินเพื่อจะได้เห็นโลกกว้างในมุมที่ต่างออกไป เหมือนนก เหมือนเมฆ เหมือนดวงดาวยามค่ำคืน ทุกเช้า หลังจากช่วยแม่ตักน้ำและให้อาหารแพะเสร็จ ลมเหนือจะเดินขึ้นไปยังเนินเขาด้านหลังหมู่บ้าน ที่ตรงนั้นสามารถมองเห็นหุบเขาลึกทอดยาวไปสุดสายตา ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านห้ามเด็กๆเข้าไปใกล้ เพราะเชื่อว่าที่นั่นอันตราย แต่ลมเหนือไม่เคยรู้สึกกลัว เขากลับรู้สึกเหมือน หุบเขานั้นกำลังเรียกหาเขา เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน วันหนึ่ง ในช่วงบ่ายที่ฟ้าครึ้มและลมแรงผิดปกติ ลมเหนือเดินขึ้นเนินเขาเหมือนทุกวัน เขานั่งลงบนก้อนหินประจำที่มีรอยแตกคล้ายปีกนก ทันใดนั้นเอง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ช่วยด้วย มันเบามาก เบาจนเหมือนเสียงลม แต่ลมเหนือมั่นใจว่าไม่ใช่ลม เขาลุกขึ้นยืน หันซ้ายหันขวา หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นมากกว่าความกลัว ช่วย ข้าด้วย คราวนี้ชัดเจน เสียงนั้นลอยขึ้นมาจากปลายหุบเขา ลมเหนือกลืนน้ำลาย ในหัวของเขามีเสียงผู้ใหญ่ในหมู่บ้านดังขึ้นพร้อมกัน อย่าเข้าใกล้ อันตราย ไม่มีใครเคยกลับมาจากตรงนั้น แต่ในเวลาเดียวกัน หัวใจของเขากลับเต้นแรงราวกับกำลังจะบอกว่า ถ้าไม่ไปตอนนี้อาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว ลมเหนือค่อยๆเดินลงไปตามทางแคบ ก้อนหินลื่นจากฝนเมื่อคืน มือของเขาสั่น แต่เท้ายังคงก้าวต่อไป จนกระทั่งเขาเห็นบางสิ่งที่ทำให้เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ มังกรที่ไม่เหมือนในนิทาน ตรงกลางหุบเขา ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่รากแผ่กระจายเหมือนแขน มีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งนอนขดอยู่ มันมีเกล็ดสีฟ้าอมเขียว สะท้อนแสงราวกับน้ำค้างยามเช้า ดวงตากลมโตสีทองเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และที่สำคัญที่สุด ปีกข้างหนึ่งของมันหักงออย่างผิดธรรมชาติ มังกร ลมเหนือพึมพำแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเอง มังกรในนิทานของผู้ใหญ่มักเป็นสัตว์ร้ายพ่นไฟ เผาหมู่บ้าน แต่ตัวที่อยู่ตรงหน้าเขากลับดูเล็ก บอบบาง และหวาดกลัวไม่ต่างจากลูกสัตว์ที่บาดเจ็บ อย่าหนีไปนะ มังกรน้อยพูด เสียงสั่น ข้าไม่ทำร้ายเจ้า ลมเหนือยืนนิ่ง เขาควรจะวิ่งหนี ควรจะทำเหมือนเด็กคนอื่น แต่ดวงตาคู่นั้น ดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวังเล็กๆ ทำให้เขาขยับเท้าไม่ออก เจ้า เจ็บมากไหม เด็กชายถาม ทั้งที่ยังไม่แน่ใจว่าควรเข้าไปใกล้หรือไม่ มังกรน้อยพยักหน้าเบาๆ ข้าบินไม่ได้อีกแล้ว ถ้าปีกไม่หาย ข้าจะตายอยู่ที่นี่ คำว่าตายทำให้หัวใจลมเหนือกระตุก เขาไม่เคยคิดว่าการตัดสินใจเดินตามเสียงนั้น จะนำเขามาพบกับชีวิตที่กำลังจะดับลง คำขอที่เปลี่ยนโชคชะตา เขาเห็นเจ้าเฝ้ามองท้องฟ้าทุกวัน มังกรน้อยพูดต่อ ข้ารู้ว่าเจ้าอยากบิน ลมเหนือเบิกตากว้าง เจ้ารู้ได้ยังไง มังกรน้อยยิ้มจางๆ สิ่งมีชีวิตที่เคยบินได้ จะมองออกเสมอว่าใครมีหัวใจแบบเดียวกัน มันพยายามขยับปีก แต่ก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บ ลมเหนือรีบวิ่งเข้าไปใกล้โดยไม่รู้ตัว อย่าขยับ เขาพูดด้วยเสียงสั่น ข้าเคยช่วยแม่ซ่อมรถเข็น เคยดามขาแพะที่หัก บางทีข้าอาจช่วยเจ้าได้ มังกรน้อยมองเขาอย่างไม่อยากเชื่อ เจ้าจะช่วยข้าจริงๆหรือ ทั้งที่ข้าเป็นมังกร ลมเหนือพยักหน้า ถ้าไม่ช่วย ข้าคงฝันถึงดวงดาวไปตลอดชีวิต แต่ไม่กล้ามองมันอีกเลย มังกรน้อยหลับตาลง หยดน้ำตาสีทองไหลออกมาจากหางตา ถ้าฉะนั้น มันพูดเบาๆ ข้าขอฝากชีวิตไว้กับเจ้า มนุษย์น้อย จุดเริ่มต้นของการผจญภัย ลมเหนือไม่รู้เลยว่า การตัดสินใจในบ่ายวันนั้น จะพาเขาออกจากหมู่บ้าน ออกจากความกลัว และออกจากโลกที่เขาเคยรู้จัก เขาไม่รู้ว่าการซ่อมปีกของมังกร ไม่ใช่การรักษาบาดแผล แต่มันคือการซ่อมหัวใจของทั้งสองชีวิต และเมื่อมังกรน้อยค่อยๆกางปีกที่แตกหักนั้น โลกทั้งใบก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน
เช้าวันใหม่ในหุบเขาหลังหมู่บ้านมาถึงพร้อมหมอกสีเงินบางเบา หยดน้ำค้างเกาะตามยอดหญ้าเป็นประกายราวกับเศษดาวที่หล่นลงมาจากท้องฟ้าเมื่อคืน เด็กชายคินตื่นขึ้นก่อนดวงอาทิตย์ เขาไม่ได้นอนหลับสนิทนัก ภาพของมังกรน้อยสีฟ้าและปีกที่แตกหักยังวนเวียนอยู่ในหัว เสียงหายใจเบาๆที่สั่นเครือของมันเมื่อคืนทำให้หัวใจของเขาหนักอึ้งอย่างประหลาด มันจะเจ็บไหมนะ วันนี้ คินหยิบผ้าพันแผล สมุนไพร และขวดน้ำใส่กระเป๋าผ้า ก่อนจะแอบออกจากบ้านโดยไม่ปลุกใคร เขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แต่หัวใจบอกเขา เขาไม่อาจปล่อยให้มังกรน้อยอยู่เพียงลำพังได้ มังกรที่กล้าขยับปีก ในถ้ำเล็กใต้ผาหิน มังกรน้อยยังคงอยู่ที่เดิม ดวงตาสีทองของมันสว่างขึ้นทันทีเมื่อเห็นคิน เจ้า กลับมาแล้ว เสียงของมันเบาราวกับลมเช้า คินยิ้ม แม้ในใจจะกังวล เขาคุกเข่าลงข้างๆ อย่างระมัดระวัง วันนี้ฉันเอาสมุนไพรมาเยอะขึ้น ยายบอกว่ามันช่วยลดอาการอักเสบได้ มังกรน้อยก้มมองปีกของตน รอยแตกยาวยังคงชัดเจน แม้คินจะทำความสะอาดและพันผ้าอย่างดีที่สุดเมื่อคืน แต่ปีกกลับบวมขึ้นกว่าเดิม เมื่อคินแตะเบาๆ มังกรน้อยสะดุ้งและส่งเสียงคราง ย่า มันไม่เหมือนแผลธรรมดา คินชะงัก มือของเขาสั่น เจ็บมากเหรอ มังกรน้อยพยักหน้า ดวงตาสีทองสั่นไหว ปีกของมังกรไม่ใช่แค่เนื้อและกระดูก มันผูกพันกับพลังชีวิต กับความทรงจำ กับการบินครั้งแรก คำพูดนั้นทำให้คินรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างหนักอึ้งตกลงในอก สมุนไพรที่ไม่สำเร็จ คินยังคงพยายาม เขาบดสมุนไพร ล้างแผล เปลี่ยนผ้าพันใหม่ ทำทุกอย่างอย่างอ่อนโยนที่สุด แต่ไม่ว่าพยายามแค่ไหน ปีกก็ยังไม่ดีขึ้น ในตอนบ่ายมังกรน้อยเริ่มหายใจแรง ลมหายใจมีประกายแสงเล็กๆ หลุดออกมา สัญญาณว่าพลังของมันกำลังไม่เสถียร หยุดเถอะ มันพูดเบาๆ เจ้าทำดีที่สุดแล้ว คินเม้มปากแน่น น้ำตาเริ่มคลอ แต่ฉันยังไม่ได้ช่วยอะไรเลย มังกรน้อยยิ้มจางๆ มันเอาหัวมาแตะหน้าผากคิน บางแผลรักษาด้วยมือไม่ได้ ความจริงเกี่ยวกับปีกมังกร เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ มังกรน้อยจึงเล่าเรื่องที่ไม่เคยบอกใคร ปีกของมันแตกหักไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุธรรมดา แต่มันเกิดการฝืนบิน ทั้งที่หัวใจยังเต็มไปด้วยความกลัว ข้าหนีจากฝูง ข้ากลัวว่าตัวเองจะบินได้ต่ำกว่าทุกตัว คินเงียบ ฟังอย่างตั้งใจ ตอนที่ปีกแตก ข้าไม่ได้เสียแค่ความสามารถ แต่เสียความเชื่อมั่นในตัวเองไปด้วย ลมเย็นพัดผ่านถ้ำคินรู้สึกเหมือนเข้าใจบางอย่างลึกๆ เขาเองก็เคยกลัว กลัวว่าจะไม่เก่งพอ กลัวว่าจะทำให้ใครผิดหวัง ความรักษาที่ต้องใช้หัวใจ ถ้าอย่างนั้นจะรักษายังไงได้ คินถามเสียงสั่น มังกรน้อยมองออกไปนอกถ้ำ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เหลือเพียงแสงสีส้มอ่อน มีเพียงไฟหัวใจเท่านั้น ไม่ใช่ไฟที่เผา แต่ไฟที่เกิดจากความเชื่อและการยอมรับตัวเอง คินไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขาพยักหน้า แล้วฉันช่วยอะไรได้ มังกรน้อยหันมายิ้ม เป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นที่สุดเท่าที่คินเคยเห็น ถ้าเจ้ากล้ายืนอยู่ข้างข้า ในวันที่ข้าไม่เชื่อในตัวเอง นั่นก็เพียงพอแล้ว เมล็ดแห่งความหวัง คืนนั้นคินนั่งอยู่ข้างมังกรน้อยจนดวงดาวเต็มฟ้า เขาไม่ได้ทำแผลเพิ่ม ไม่ได้ใช้สมุนไพร เขาเพียงเล่าเรื่องของตัวเอง เรื่องความกลัว เรื่องวันที่ล้มเหลว เรื่องวันที่อยากยอมแพ้ และเป็นครั้งแรกที่ปีกของมังกรน้อยไม่สั่นด้วยความเจ็บ แต่สั่นด้วยบางสิ่งที่อ่อนโยน บางสิ่งที่เรียกว่า ความหวัง เสียงเรียกจากเถ้าถ่านและความกล้าที่กำลังถือกำเนิด หลังจากวันที่เด็กชายลมหนาวได้รู้ความจริงอันเจ็บปวดว่า ปีกของมังกรน้อยอัคคีไม่อาจรักษาด้วยมือเปล่า ทั้งสองต่างเงียบงันอยู่ในถ้ำหินสีเทาเป็นเวลานาน เสียงหยดน้ำจากเพดานถ้ำดัง ติ๋ง ติ๋ง ราวกับเวลาที่กำลังนับถอยหลังให้พวกเขาต้องตัดสินใจบางอย่าง อัคคีนั่งพับปีกที่แตกหักแนบลำตัว ดวงตาสีทองที่เคยสุกสว่างกลับหม่นลง มันไม่ร้อง ไม่โกรธ ไม่อาละวาด เพียงแต่ความเงียบของมันหนักอึ้งยิ่งกว่าคำพูดใด ลมหนาวกำมือแน่น เขาไม่อยากเชื่อว่าการตั้งใจช่วยอย่างสุดหัวใจจะยังไม่เพียงพอ ถ้ามือเปล่าซ่อมไม่ได้ เด็กชายพึมพำกับตัวเอง แปลว่ายังมีทางอื่น ใช่ไหม อัคคีเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาทั้งสองสบกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่หมอเฒ่าจากหุบเขาหมอกกล่าวคำตัดสินนั้น มี มังกรน้อยตอบเสียงเบา แต่ทางนั้นไม่มีใครอยากเดิน ตำนานแห่งเถ้าถ่าน คืนนั้นอัคคีเล่าเรื่องหนึ่งให้ลมหนาวฟัง เรื่องที่มังกรรุ่นก่อนๆถ่ายทอดกันมา เรื่องที่ไม่มีในหนังสือ ไม่มีใครในหมู่มนุษย์เคยได้ยิน ในดินแดนไกลโพ้น มีสถานที่หนึ่งเรียกว่า หลุมเถ้าดาวตก ที่นั่นไม่ใช่ภูเขา ไม่ใช่ป่า ไม่ใช่ทะเล แต่เป็นแผ่นดินที่ถูกเผาไหม้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากไฟของมังกรนับพัน และสายฟ้าจากท้องฟ้าที่โกรธเกรี้ยว กล่าวกันว่าในเถ้าถ่านสีเงินที่ไม่เคยเย็น มีผงปีกแรกกำเนิด เศษซากจากปีกของมังกรองค์แรก ผู้บินข้ามฟ้าได้โดยไม่ต้องใช้แรงใดเลย ถ้าได้ผงนั้นมา อัคคีกล่าวเสียงสั่น ปีกของข้าอาจไม่เพียงแค่หาย แต่อาจแข็งแรงกว่าเดิม ลมหนาวกลืนน้ำลาย แค่ฟังก็รู้ว่าที่นั่นไม่ใช่ที่สำหรับเด็กชายธรรมดา แล้วทำไมไม่มีใครไป เขาถาม อัคคีหลบตา เพราะหลุมเถ้าดาวตก จะเผาความกลัว ความโลภ และความลังเล จนไม่เหลืออะไรเลย ถ้าใจไม่มั่นคงพอ คนที่เข้าไปจะไม่กลับออกมาเป็นคนเดิม การตัดสินใจที่ไม่มีใครบังคับ เช้าวันรุ่งขึ้น ลมหนาวเดินออกจากถ้ำเพียงลำพัง เขาเดินไปถึงเนินหญ้าที่มองเห็นหมู่บ้านไกลๆ บ้านไม้หลังเล็ก ปล่องควันที่ลอยเอื่อย เสียงระฆังวัวที่คุ้นเคย ที่นั่นคือโลกที่ปลอดภัย โลกที่ไม่มีมังกร ไม่มีปีกแตก ไม่มีภาระที่ใหญ่เกินเด็กชายคนหนึ่ง เขาสามารถหันหลังกลับ ลืมทุกอย่าง และใช้ชีวิตต่อไป แต่ในหัว ภาพมังกรน้อยที่กางปีกไม่ได้ ยังคงติดอยู่ไม่ยอมเลือน ถ้าเป็นเรา ลมหนาวพึมพำ ถ้าเราเป็นคนที่เดินไม่ได้อีก แล้วมีใครบอกว่ายังมีทาง แม้จะอันตราย เด็กชายหลับตา และคำตอบก็ชัดเจนเหลือเกิน เสียงเรียกจากเถ้าถ่าน ลมหนาวกลับเข้าถ้ำในตอนบ่าย อัคคีเงยหน้าขึ้นทันที ข้าไม่บังคับ มังกรน้อยพูดก่อน ข้าไม่อยากให้เจ้าต้อง ผมจะไป ลมหนาวตอบเสียงหนักแน่น ก่อนที่อัคคีจะพูดจบ ความเงียบเข้าปกคลุมถ้ำอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ความสิ้นหวัง เป็นความตกตะลึง เจ้า รู้ไหมว่าหมายถึงอะไร อัคคีถาม ลมหนาวพยักหน้า ผมอาจกลัว อาจไม่เก่ง อาจไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ผมรู้ว่า ถ้าผมไม่ลอง ผมจะเสียใจไปตลอดชีวิต มังกรน้อยก้มศีรษะ เปลวไฟเล็กๆ ลุกวาบในอก ไม่ใช่ไฟแห่งการทำลาย แต่เป็นไฟแห่งความหวัง การเตรียมตัวของผู้ไม่ใช่วีรบุรุษ เขาไม่ได้มีดาบวิเศษ ไม่มีคาถา ไม่มีคำพยากรณ์ใดกล่าวถึงชื่อของลมหนาว มีเพียง แผนที่เก่าขาดรุ่งริ่ง เชือกเส้นหนึ่ง ขวดน้ำ และหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ อัคคีใช้ไฟอ่อนๆ เผาสัญลักษณ์เล็กๆ บนฝ่ามือลมหนาว เป็นตราแห่งผู้ร่วมปีก ตรานี้จะไม่ปกป้องเจ้า มันกล่าว แต่มันจะเตือนเจ้า ว่ามีใครบางคนกำลังฝากชีวิตไว้กับการเดินของเจ้า ลมหนาวกำมือแน่น รู้สึกถึงความร้อนอ่อนๆ ไม่เจ็บ แต่หนักแน่น จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เงาของเด็กชายและมังกรน้อยทอดยาวไปบนพื้นดิน เส้นทางสู่หลุมเถ้าดาวตก เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ของเด็กชายคนหนึ่ง ที่ไม่รู้ตัวเลยว่า ตั้งแต่วินาทีนั้น เขาไม่ได้เป็นเพียงเด็กธรรมดาอีกต่อไป
หลังจากผ่านคืนแห่งปีกที่ไม่อาจรักษาด้วยมือเปล่า เด็กชายคีรินรู้สึกเหมือนหัวใจของตนหนักอึ้งยิ่งกว่าหินก้อนใดในโลก เขานั่งอยู่ข้างกองไฟที่กำลังมอดลง เปลวไฟสีส้มสั่นไหว ราวกับลมหายใจที่อ่อนแรง ดวงตาของเขาจ้องไปยังปีกที่แตกหักของมังกรน้อยอาเรน ซึ่งนอนสงบอยู่ใต้ผ้าห่มใบไม้ คีรินเคยคิดว่าความกล้าหาญคือการกล้าทำ แต่ในคืนนี้เขาเริ่มเข้าใจว่าความกล้าหาญที่แท้จริง อาจเป็นการกล้ายอมรับว่าตนเองไม่อาจทำได้ทุกอย่าง เสียงปีกไม้เสียดสีกับลมยามค่ำคืนดังแผ่วเบา คล้ายเสียงกระซิบจากป่าใหญ่ เสียงนั้นค่อยๆ แทรกเข้ามาในหัวใจของเด็กชาย ถ้าเจ้าซ่อมมันไม่ได้ เจ้าจะทำอย่างไร คีรินสะดุ้งเล็กน้อย เขามองไปรอบตัว แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเงาไม้ยาวเหยียด และดวงดาวที่ส่องแสงอย่างเงียบงัน เขาพ้มหน้าลง มือกำแน่น ข้าจะพยายามให้มากขึ้น เขาพูดกับตัวเอง แต่เสียงนั้นกลับตอบ แล้วถ้ามากที่สุดของเจ้ายังไม่พอล่ะ คำถามนั้นเหมือนลูกศรที่ยิงเข้าใจกลางหัวใจ คีรินไม่เคยกลัวการล้ม ไม่เคยกลัวบาดแผล แต่เขากลัวการเป็นเหตุให้ใครต้องสูญเสียความหวัง ในความเงียบงัน เด็กชายเริ่มมองย้อนกลับไปในชีวิตของตน เขานึกถึงวันที่เคยปล่อยให้เพื่อนร้องไห้เพราะตนพูดจาไม่ดี วันที่เขาเลือกหนีปัญหาแทนที่จะเผชิญหน้า วันที่เขาเคยคิดว่าเดี๋ยวค่อยแก้ แต่สุดท้ายก็สายเกินไป
น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความเจ็บ แต่เพราะความรู้สึกผิดที่สะสมอยู่ลึกในใจ ข้ากลัว คีรินกระซิบ กลัวว่าถ้าข้าทำไม่ได้ อาเรนจะไม่มีวันได้บินอีกครั้ง ทันใดนั้น เสียงลมหายใจเบาๆก็ดังขึ้น อาเรนลืมตาขึ้น ดวงตาสีอำพันสะท้อนแสงดาว คีริน มังกรน้อยพูดช้าๆ เจ้ากำลังเจ็บปวดใช่ไหม เด็กชายรีบเช็ดน้ำตา ข้าไม่เป็นไร เขาตอบทั้งที่ใจสั่นไหว อาเรนขยับตัวเล็กน้อย แม้ปีกจะเจ็บจนแทบขยับไม่ได้ เจ้ารู้ไหม ตอนที่ข้าตกลงมา ข้าคิดว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ข้ายังมีลมหายใจ ไม่ใช่ความหวังจะบินได้ แต่คือการที่มีใครสักคนไม่ทอดทิ้งข้า คำพูดนั้นทำให้คีรินนิ่งงัน เขาเงยหน้าขึ้น มองมังกรน้อยอย่างชัดเจน เจ้าช่วยข้าแล้ว อาเรนกล่าว ไม่ใช่ด้วยมือ แต่ด้วยหัวใจ ในขณะนั้น ป่ารอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป เงามืดค่อยๆ รวมตัวเป็นรูปร่างคล้ายประตูขนาดใหญ่ ประตูนั้นทำจากหมอกสีเทา บนบานประตูปรากฏอักษรโบราณ ประตูแห่งการตัดสินใจ เสียงจากป่าดังขึ้นอีกครั้ง หากเจ้าต้องการพลังที่จะซ่อมปีกมังกร เจ้าต้องผ่านบททดสอบของหัวใจ คีรินกลืนน้ำลาย บททดสอบอะไร ประตูค่อยๆ เปิดออก ภายในไม่ใช่ป่า ไม่ใช่ถ้ำ แต่เป็นภาพในอดีตของเขาเอง เขาเห็นตัวเองในวันที่หนีความผิด วันที่โกหก วันที่ปล่อยให้คนอื่นรับผลแทน ทุกภาพชัดเจน ราวกับเกิดขึ้นตรงหน้า ความอับอาย ความเสียใจ และความกลัวถาโถมเข้ามาพร้อมกัน เสียงหนึ่งถาม หากย้อนกลับไปได้ เจ้าจะเลือกต่างออกไปหรือไม่ หัวใจคีรินเต้นแรง เขารู้ดีว่าอดีตเปลี่ยนไม่ได้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนได้คือการยอมรับ เขาสูดลมหายใจลึก ข้ายอมรับว่าข้าเคยผิด ข้าไม่ใช่เด็กกล้าหาญเสมอไป แต่ถ้าได้รับโอกาสอีกครั้ง ข้าจะไม่หนี ทันใดนั้น ภาพอดีตค่อยๆ จางหาย ประตูหมอกสลายเป็นแสงอ่อนโยน เสียงจากป่าพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง ผู้ที่ยอมรับความอ่อนแอของตน ผู้นั้นจึงคู่ควรกับพลังที่แท้จริง แสงสีทองลอยออกมาจากพื้นดิน ไม่ได้พุ่งเข้าสู่มือ แต่ไหลเข้าสู่หัวใจของเด็กชาย คีรินรู้สึกอบอุ่น ไม่ใช่พลังที่ทำให้แข็งแกร่ง แต่เป็นพลังที่ไม่ยอมแพ้ เขาหันกลับไปหาอาเรน ดวงตาของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ดวงตาของเด็กที่อยากเป็นฮีโร่ แต่เป็นดวงตาของคนที่พร้อมจะเดินเคียงข้าง ข้าอาจซ่อมปีกเจ้าไม่ได้ด้วยมือ คีรินพูด แต่ข้าจะอยู่กับเจ้าจนกว่าปีกนั้นจะพร้อมบินอีกครั้ง มังกรน้อยยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่เจ็บปวด ไม่หวาดกลัว แต่เต็มไปด้วยความเชื่อใจ ใต้ท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง บททดสอบทางใจของเด็กชายได้สิ้นสุดลง และการเดินทางที่แท้จริง เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น รุ่งอรุณของวันที่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงมาถึงอย่างเงียบงัน แสงแรกของเช้าวันใหม่ค่อยๆ ลอดผ่านยอดเขาสูง กระทบหมอกสีเงินที่ลอยอ้อยอิงรอบภูเขา เด็กชายลิน ยืนอยู่บนลานหินกว้าง มือข้างหนึ่งกำถุงผ้า ซึ่งบรรจุชิ้นส่วนสุดท้ายที่เขาและมังกรน้อยช่วยกันเตรียมมาตลอดหลายวัน อีกมือหนึ่งวางแนบอก หัวใจเต้นแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่เพราะความหมายของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ข้างเขาอาเรน มังกรน้อยสีฟ้าอมเงิน เงยหน้ามองฟ้า ดวงตากลมโตสะท้อนแสงอาทิตย์ยามเช้า ปีกที่เคยแตกหักถูกพันด้วยเส้นใยจากดอกเมฆเงิน ผสานด้วยยางไม้แห่งความทรงจำและขนนกแห่งคำสัญญา ทุกอย่างดูพร้อมแล้ว แต่ทั้งคู่ต่างรู้ดีว่าสิ่งสำคัญที่สุดยังไม่ใช่วัสดุเหล่านั้น ลิน อาเรนเอ่ยเสียงแผ่ว ถ้าครั้งนี้ข้าบินไม่ได้ เจ้ายังจะเสียใจอยู่ไหม เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มบางๆ และส่ายหน้า ผมจะเสียใจ แต่ผมจะไม่เสียใจที่ได้พยายาม เขามองมังกรน้อยอย่างมั่นคง เพราะการช่วยนายไม่ใช่เรื่องของการบิน แต่มันคือเรื่องของการไม่ยอมทิ้งกัน คำพูดนั้นทำให้หัวใจของอาเรนสั่นไหว ปีกของมันขยับเล็กน้อย ราวกับตอบรับความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกกว่าความเจ็บปวดทางกาย ทันใดนั้น ลมแรงพัดผ่านลานหิน เมฆเหนือศีรษะแยกออก เผยให้เห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่ สีฟ้าสดใสราวกับกำลังรอคอยช่วงเวลานี้มานาน เสียงกึกก้องดังขึ้นจากยอดเขาไกลๆ ราวกับโลกทั้งใบกำลังกลั้นหายใจ ลินคุกเข่าลงต่อหน้าอาเรน วางถุงผ้าลง เปิดออกอย่างระมัดระวัง ภายในคือชิ้นส่วนสุดท้าย เศษคริสตัลแห่งหัวใจ ซึ่งจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อผู้ให้ยอมมอบความกล้าของตนเองเข้าไป ถ้าผมกลัวอีก ผมพึมพำกับตัวเอง ผมก็จะยอมรับว่าผมกลัว แต่ผมจะไม่ปล่อยให้ความกลัวพาผมหนีอีกแล้ว เขาวางคริสตัลลงบนรอยต่อของปีกมังกร หลับตาและหายใจลึก ความทรงจำทั้งหมดไหลกลับมา วันที่เขาเคยวิ่งหนี ไม่กล้าช่วยใคร ไม่กล้ายืนหยัด วันที่เขารู้สึกว่าตัวเองเล็กเกินไปสำหรับโลกใบนี้ น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงจากแก้ม ตกลงบนคริสตัล ทันใดนั้นแสงสว่างก็ปะทุขึ้นอย่างอบอุ่น ไม่แสบตา ไม่รุนแรง แต่ลึกซึ้งราวแสงจากหัวใจที่ยอมรับตัวเองได้เป็นครั้งแรก เส้นใยที่พันปีกเริ่มเปล่งประกาย ปีกที่เคยแตกร้าวค่อยๆเชื่อมประสานกันอย่างสมบูรณ์ อาเรนร้องเสียงเบา ดวงตาเบิกกว้าง ลิน ข้ารู้สึก เบาเหลือเกิน เด็กชายลืมตาขึ้น เห็นปีกมังกรกางออกอย่างสง่างาม ลวดลายแสงวิ่งไปตามขอบปีก ราวกับท้องฟ้าได้จารึกคำสัญญาลงบนมัน ลองดู ลินพูดเสียงสั่น แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม อาเรนถอยหลัง1ก้าว2ก้าวหายใจลึก แล้วกระโดดออกจากลานหิน หัวใจของลินหยุดเต้นไปชั่วขณะ แต่แล้วปีกก็โบย ครั้งแรกไม่มั่นคง ครั้งที่สองยังสั่นไหว แต่ครั้งที่สามมั่นคง แข็งแรง และงดงาม มังกรน้อยทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงลมร้องรับอย่างยินดี เมฆแหวกทางให้ ราวกับโลกทั้งใบกำลังปรบมือ เขาบินได้ ลินตะโกน ทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ อาเรนบินวนกลับมา ลดระดับลงจนอยู่ตรงหน้าเด็กชาย เขาบินได้ เพราะเจ้าไม่หนีจากความกลัวของตัวเอง มังกรน้อยก้มศีรษะลงแตะหน้าผากลินเบาๆ เจ้าไม่ได้ซ่อมปีกของข้า เจ้าเติบโตขึ้นพร้อมกับมัน เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นสูง อาเรนต้องจากไป ไม่ใช่เพราะไม่อยากอยู่ แต่เพราะโลกกว้างยังรอคอยปีกที่หายดีแล้ว มังกรน้อยบินสูงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะหันกลับมามองครั้งสุดท้าย เมื่อใดที่เจ้ากลัวอีกครั้ง เสียงของอาเรนดังมาในสายลม จงจำไว้ว่าเจ้าคือเด็กชายที่เคยซ่อมปีกมังกรด้วยหัวใจ ลินยืนมองจนร่างนั้นกลายเป็นจุดเล็กๆบนฟ้า เขาไม่ได้รู้สึกว่างเปล่า แต่รู้สึกเต็มเปี่ยม เต็มไปด้วยความกล้า ความเข้าใจ และความเชื่อในตัวเอง จากวันนั้นเด็กชายคนเดิมยังคงเดินอยู่บนโลกใบนี้ แต่ไม่ใช่ในฐานะเด็กที่กลัวอีกต่อไป หากเป็นคนที่รู้ว่าแม้ปีกจะหักได้ หัวใจที่กล้ายอมรับความกลัวจะซ่อมทุกสิ่งได้เสมอ และในยามค่ำคืน หากใครเงยหน้ามองฟ้า อาจเห็นเงามังกรโบยบินผ่านดวงดาว พร้อมรอยยิ้มของเด็กชายที่ครั้งหนึ่ง เคยกล้าพอจะซ่อมปีกของนั้น